ไข่มันอยู่ไหน มาดิครับ โอสถมังกรแดงมา เปลี่ยนคุมไปเรื่อยสีแดงแรงจริง ลูกเอ้ย อุ้ยไม่เป็นมังกรวะเป็นเต่าสัตว์เทวะมาแล้วหนึ่ง สวัสดีเพื่อนนะครับชาวแฟนโยกัง วันนี้นะครับก็อัพ patch เข้ามาแล้วกับวันนี้มีกล่องสุ่มเพิ่มเข้ามานะครับผมก็จะมาทำคอนเทนต์สุ่มกล่องเทพมังกรนะครับ100กล่อง ดูซิว่า อย่างเราเนี่ยมันจะเกลือหรือเปล่านะครับแล้วก็ไอ้กล่องเนี้ยนะมันจะมีอะไรบ้างอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะไปเปิดหน้าเว็บให้ดูกัน ก็คือนี่ครับ เป็นกล่องสมบัติเทพมังกรนะกล่องที่เราจะมาสุ่มในวันนี้ นะครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังว่ากล่องนี้มันได้อะไรบ้าง กล่องนี้นะครับมีโอกาสได้มังกรสุดเท่นะครับพร้อมกับชุดเกราะมังกรดำนะไอชุดนี้ไม่น่า work นะครับนี่รูปร่างหน้าตากล่องก็จะประมาณนี้นะครับนี่ที่เราจะมาสุ่มกันมีโอกาสได้มังกรขี่เป็นสีทองดำแดงเขียวนะครับทองน่าจะแพงสุด ดำก็ลองลงมาตามเกรดเลยนี่ครับอ่ะถ้าเราสุ่มแล้วออกเนี่ยมันจะเป็นรูปไข่อย่างนี้เลยนะโอ้โหถ้าไข่สีทองมาร้องไห้เลยนะนี่ แล้วก็มีโอกาสได้พวกสัตว์เทวะด้วยที่เป็นมังกรนะครับนะถ้าเป็นสัตว์เทวะก็ตัวหนึ่งก็แพงอยู่นะครับเอาเรื่องแล้วก็จะมีโอกาสได้นี่พวกนี้เลยม้าเต่าเต่าอะไรเงี้ยงู นะครับอันนี้เป็นมังกรที่ผมอยากจะได้นะมังกรขี่อันนี้จะเป็นเทวะนะแล้วก็จะมีโอกาสได้พวกแกงอาวุธ นะครับยุทธภัณฑ์แล้วก็ยันจีนะครับคุ้ม แล้วก็พวกสุ่มตั๋วนะครับไม่เอาอ่ะสุ่มตั๋วลายเขียวน่าจะเกลือว่ะ ลายเขียวนี่น่าจะเกลือว่ะดูแล้วมีโอกาสได้สูงด้วยเอ้ยอย่าพูดปากพ่อยอีกแล้วนะครับแล้วก็ยามนทินนะครับไล่ตั้งแต่1วันยัน30วันยันโชคลาภก็จะมีตั้งแต่ 15% ยัน 25% แล้วก็จะมีพวกเปลี่ยนร่างเนี่ยไอเปลี่ยนร่างเนี่ยน่ากลัวแล้วพวกโอสถเนี่ยน่าจะเยอะนะครับคุมจิต ประกายลุงเทพโอสถแมวกวักโอสถท้อสวรรค์นะครับนี่คือสิ่งที่มีโอกาสได้ในกล่องนี้ก็คือกล่องสมบัติเทพมังกรนะครับนี่ฮะ นี่กล่องประมาณนี้เลยโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มสุ่มกันดีกว่านะครับ โอเคครับนะก็เมื่อกี้เปิดให้ดูไปแล้วว่ามันมีอะไรบ้างนะครับในกล่องเทพมังกรนะ วันนี้ขอเลยนะมังกรทองมังกร ดำนะครับสัตว์เทวะมังกร100กล่องเลยนะเว้ยนะมันจะมาเกลืออะไร100กล่องอย่างน้อยมัน1ใน100อ่ะมันมีโอกาสออกสูงอยู่แล้วเราไม่ได้เน้นดวงเราเน้นจำนวนครับผมนะไม่มีคำว่าเกลือนะครับแต่ถ้า ไม่เอาเกลือดิ อันนี้ก็คือจะวางไว้ตรงนี้ประมาณ40กล่องแล้วก็จะมีในคลังอีก60กว่ากล่องนะครับเดี๋ยววิ่งไปดูในคลังให้ทั้งหมดจำนวน100กล่องพอดีเป๊ะเลยนี่ครับนี่บอกแล้วว่าเบนซ์จัดเต็มวันนี้มา โอเคก็ดูกันไปแบบเพลินๆเลยนะครับก่อนรับชมคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับนะโอเคจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปแล้ว พร้อมแล้วเราก็มาลุยกันเลยดีกว่า โอ้ยเสียวว่ะเฮ้ยนะบอกเลยว่าเสียวนะแบบมังกรมาแบบหล่อๆเลยนะอ่ะรอเริ่มเลยไหมเริ่มเลยไหมอ่ะเปิดด้วยอะไรกันดีโอเคอ่ะมุมนี้เลยมุมนี้เขาว่าเป็นมุมอับนะครับมุมอับมันน่าจะออกแบบออกมาใบแรกเป็นไข่มังกรทองนี่กรี๊ดเลยนะบอกเลยว่ากรี๊ดเลยนะครับ โอเคถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยดีกว่าอ่ะพึบ ยัน15นะครับแล้วเป็นยันที่เดวไม่ได้อยู่อย่างเดียวเวนจริงๆนะครับแล้วมาเปิดในตัวเด็กด้วยนะครับไม่เป็นไรนะช่างมัน นี่ไงเฮ้ยโอ้โหเทพโอสถพันปีมาทำไมเนี่ย มันไม่ได้มีราคาเลยสองนะนี่ไงโอ้โหคุ้มจิต เอาแล้วนี่โอ้โหมันที่หนึ่งวัน มาแล้วคุ้มมังกรดำหญิงนะครับน่าจะตัวละประมาณ 80-90 มั้งกล่องนี้ลืมบอกไปว่ากล่องหนึ่งตอนนี้นะณปัจจุบันวันนี้วันที่24นะครับกล่องนะครับพ่อค้าช็อปขายกันอยู่ประมาณ50 กว่าถึง60 นิดๆประมาณนี้ rate มานะต่อ1กล่องนะครับคุ้มก็น่าจะไม่น่าแพงมั้งมังกรดำเนี่ยโอเคมังกรโอ้โห ยาเปลี่ยนอาวุธนี่ไงยัน15ไม่กลัวยาโอ้21 วันยังดีนี่ไง24 ชั่วโมงโอ้โห กดรัวๆโอ้ยมังกรชายใส่รอเลยนี่มาแล้ว เอาว่านี่ฮะโอ้ยยังเท่นี่ยัน20มาดิโอ้มังกรอยู่ไหนมังกรอยู่ไหนมา ไม่น่า work ว่ะ ไม่น่า work อ่ะ เดี๋ยวเราลองเปิดแบบเนิร์ฟบ้างนะไม่น่า work ละ นี่ไง มันทินน่ะนี่ไง อ่าฮะ โอ้โห ไม่เหลือแล้วมังกรไข่ไข่มันอยู่ไหนไข่มันอยู่ไหนมาดิครับ โอสถมังกรแดงมาเปลี่ยนคุมไปเรื่อยสีแดงแรงจริงอ่ะลูกเอ้ย อุ้ยไม่เป็นมังกรวะเป็นเต่าสัตว์เทวะมาแล้วหนึ่งตัวเต่านี่ไงอู้มังกรคุมมาบานเลยลูกไข่ไข่ไข่ไก่อยู่ไหนไข่มังโอ้โหโอ้โห โอ้ยได้ตัวอัญมณีนะครับได้สัตว์เทวะมาตัวหนึ่ง โคตรเกลือนะครับนะ โคตรเกลือนะครับไปแล้วประมาณน่าจะช่องนี้มันกี่ช่องอ่ะประมาณ36กล่อง37กล่องประมาณนี้ป่ะ นะครับนี่ฮะเอ้ยเราเหลือเยอะโอ้ยกลัวอะไรเดี๋ยวเราสุ่มหูไปก่อนเพราะว่านี่มันจะมีโอกาสได้หูด้วยเห็นป่ะเนี่ยเมื่อกี้ผมได้สุ่มหูมาเผื่อเปิดแล้วมันได้แบบของเซน5นะ โอเค มาเลยนะครับสุ่มหูไปก่อนของหนึ่งชิ้นสัตว์เอ้ยโคตรไก่โคตรเกลือ คุ้มกี่ตัวเนี่ยอันที่จะดีๆแบบโอเคก็จะมีมนทินก็ไม่น่าดีอะมนทินได้1วันเอามาทำบ้าอะไรวะ ชุดคุมได้มา4ตัวนะครับเต่าอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวขอเรียงของแป๊บหนึ่งนะ โอเคนะครับเอาแบบเรียงจากของที่มันดู work หรือเปล่าไม่ work เลยอ่ะมันไม่มี work เลยอ่ะยัน20ใบเท่าไหร่วะเนี่ย10 40 50ป่ะถึงป่ะ โอ้คุม4ตัวครับแล้วก็ คุม4ตัวนะครับแล้วก็เต่าตัวหนึ่ง โอเคนะครับมังกรไม่ต้องจะลุ้นมาเอ้ยตั้ง60กว่ากล่องนะเหลืออีก6ประมาณ61 62 63 64 65กล่อง ไม่มีคำว่าย่อท้อครับผมนะบอกเลยไม่มีคำว่าย่อท้อครับผมเดี๋ยวเก็บไปก่อน ยัน25ฝากไม่ได้นี่หว่า ของพวกนี้เราไว้ขายแล้วกันนะ รวมๆไปก่อน โอเคนะครับอันนี้ยัน15หมดเลยนะเดี๋ยวเอาไว้หวดอะไรก็ได้นะ ยัน20ใบเดียว25ยังไม่มีเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเอากล่องออกมาก่อนแล้วกันนะ1 2 3 4 5โอเค แล้วก็นี่มาลุยเลย ไม่มีคำว่ากลัวตั้ง100กล่องนะเว้ยมันกรมันจะไม่มาสักตัวมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับนะมันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้นะ โอเคป่ะ เดี๋ยวดูนะเดี๋ยว แล้วของที่มันจะดูดีหน่อยก็จะไว้ข้างตรงนี้แล้วกัน อันนี้ไว้นี่โอเคแล้วก็อันนี้ไว้ในนี้แล้วกัน ของที่ดูดีหน่อยจะไว้ข้าง ส่วนตัวแล้วกัน นะครับ เอ้ยหน้ามีอีกตั้งสองเยอะอ่ะโอเคเหลือช่องไว้ช่องเปิดช่องหนึ่งนะครับ ดูฮะสุดเท่เลยนี่ฮะสีแดงไม่รู้มีราคาหรือเปล่า ไม่น่ามีมั้งคุมอ่ะ แต่คุมแม่งเฟี้ยวดีว่ะโคตร dark เลยอ่ะ คุมมังเกาะมังกรมาแล้วมังกรดำมาแล้วนะบอกเลยไข่มังกรนะหรือเทวะมังกรก็นะโอ้โห ยัน15อ่ะโอ้โหอัญมณีแหวนเปิดไว้ก่อนเลย นี่ไงโอ้ คุมมันจะมาโอ้โหปากกาเอ้ย โอ้โหแมวกวักโอ้โหคุมจิตนี่ไงคุมจิตแมวกวักอะไรนี่ไงไม่มีเกลือไม่กลัวสลับฟันปลาไปเรื่อยๆนี่ไงไม่มี โอ้โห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  คลิปนี้ผมบอกเลยนะว่าโคตรมหาเกลือ นะครับไม่ต้องถามถึงไข่นะผมว่าไม่มีอ่ะนะบอกเลยแม่งไม่ได้ใส่มา GM อ่ะเชื่อผมเถอะ เกินไปอ่ะเขียวขาวอะไรก็ไม่มาสักตัวเลยเกินไปแล้วนะหัวร้อนเลย นะครับไม่น่าจะ work ละ น่าจะกากจัดอ่ะ โอ้โหนี่100กล่องนะเฮ้ย100กล่องนะเฮ้ย คนอื่นเปิดกัน10กล่อง20กล่องนะ เห็นแล้วแบบปวดจิตปวดใจเลยว่ะ โอ้ยโคตรเกลือเลยไข่ไม่มาสักอันเลยอะนะ ไอ้ที่อย่างนี้มันคือไข่ป่าวะไม่ใช่ไข่มันต้องเป็นรูปไข่เลยนะ โอ้เกลือจัดๆเลยเบนเอ้ย เกลืออะไรขนาดนี้วะเหลือชุดสุดท้ายแล้วนะ โอ้100กล่องไปอย่างไวเลยครับก็มันจะมาสุ่มให้ดูแล้วก็ดูเอาแล้วกันว่าสมควรเปิดหรือไม่สมควรนะครับไม่ได้ว่าติหรืออะไรนะจ๊ะแต่มาหาเกลืออย่างนี้ก็ไม่ไหวเนอะ นะครับไม่น่าไหวอะหมดแล้วนะนี่คือหมดทุกอย่างแล้วนะครับอ่ะเปลี่ยนแหวนก่อน เดี๋ยวถ้าแหวนเส้น5มาก็โอเคอยู่อะ ไม่คล้องตามเงื่อนไขอะไรอะแหวน ไม่สอดคล้องตามเงื่อนไข เอ้า คือที่อะไรเนี่ย ช่องไม่พอเหรอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ100กล่อง ไม่ได้เลยครับเอาตังค์ไปซื้อข้าวกินดีกว่าจริงๆไม่น่า work อะครับ บอกเลย นี่ครับของที่ได้มา100กล่องคุ้มอยู่แค่นี้เต่าเอามาทำไมว่าเต่านะครับไม่ได้ work เลย อันนี้สร้อยอีกอันนึงเปิดไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราลองฝากก่อนนะโอเคใจเย็นๆเหลือ3ช่องแล้วเราสุ่มที่ได้มาก่อนไอ้ตัวอัญมณีนะครับ แหวนก่อนแล้วกัน ไม่สอดคล้องตามเงื่อนไขคืออะไรวะ คือที่อะไรเนี่ยช่างแม่งเดี๋ยวค่อยสุ่มก็ได้ เราเอาตรงนี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวนึงเปิดคลังแป๊บ เดี๋ยวเราไปหาที่เปิดแบบแจ่มๆนะนี่คือ100กล่องนะจ๊ะบอกเลย100กล่องนะจ๊ะ เละจัดๆ ขนาดมนทินมันจะได้แค่วันเดียวอ่ะเอาอะไรมาไม่เกลือวะ บอกเลยนะครับ ไอคนที่สุ่มแบบ10กว่ากล่องแล้วได้เลยนี่ดวงจิตใจทำด้วยอะไรวะเนี่ย ซื้อเอาง่ายกว่าจริงๆนะบอกตรงเลยซื้อเอาง่ายกว่าครับ โอเคดวงเรามันจะบอกว่าเฮ้ย จังหวะเนี้ยมันเดี๋ยวมันก็ได้นะเดี๋ยวเราไปเปิดมุกแล้วกันนะ มันเหลือแค่นี้แล้วเหลืออยู่30กว่ากล่องสุดท้ายแล้วครับ บอกเลยจาก100กล่อง ทำตัวจนเหมือนเดิมนะครับเอาคุมไปแอบก่อนนะครับ ค่อยๆเปิดทีละกล่องนะนี่สลับฟันปลาไปกดเลย ปากกายลุง นี่ไงโอ้โหคุมแม่งมาเต็มบ้านแล้วคุมเป็นโอ้โห คุม เอ้ย โอ้โหประกายลุงรัวๆมนทงโอ้โหคุมดำปีมา ลุงอะไรเนี่ยโอสถพันปีไข่มังกรกูขอแค่ใบเดียวจริงๆ100กล่องเนี่ยเขียวก็ได้นะนี่ไงไม่มีเลยเขียวก็ได้โอ้ไม่เหลือแล้วโอสถมาหาเกลือกวักมา โอ เคครับนะ โอ้มังกรดำแดงชายมาอีกแล้ว ไม่รู้กี่ตัวแล้วเนี่ยนะจะเอาไข่มังกรโอ้มนทิน10 วันน้ำตาจะไหลเปิด100กล่องมึงเพิ่งมาเม็ดเดียวเกินไปอ่ะจริงๆจริงๆโอ้โหกวักไม่เลิกนี่ไง นี่ไงโอ้ ขอบข้างโอ้โห ขอบข้างนะนี่โอ้โหตัวเนี้ยมาดำปีมากี่ตัวแล้วเนี่ย นี่ไงโอ้ปากกายลุง เอาเลย ตามสบายตามสบายเลย แหวนเหวินไอ้สุ่มทำไมแหวนอีกแล้วนี่ไงนี่ไงอ่ะโอ้โหน้ำตาจะไหลมนทิน30 วันมากูควรดีใจไหมเนี่ย100กล่องนี่ไงไข่อยู่ไหนเรียบร้อยครับหมดเกลี้ยง มับเข้าให้100กล่อง แม้แต่ไข่ฟองเดียวกูก็ไม่เจอ นะครับคอนเทนต์ละลายเงินที่แท้ทรูแล้วบอกเลยนะรอบเดียวพอ GM รอบเดียวจริงๆนะครับไม่เอาแล้วนะครับไม่เอาแล้ว มันเหนื่อยเกินไปหรือเปล่าเนี่ยนะครับมันไม่ได้เหนื่อยเกินไปหรือเปล่าต้องเรียกว่ามันเหนื่อยมากเกินไปหรือเปล่า ต้มหูลุ้นไปแล้วนะครับ แหวนมาแหวนละ แหวนนะแหวนมี2แหวนมี2นะมา1วงโอ้โห ขนาดสุ่มอะไรก็ มาหาเกลือโอ้โห น้ำตาจะไหลไม่มีอะไรเลย โอ้โห เหลือสร้อยหนึ่งนะครับแล้วก็แหวนหนึ่งอ่ะมา แหวนก็นะนี่ไงนี่ไงแหวนอะไรไม่รู้แหวนตามมัน เหลือแค่สร้อยแล้วนะสร้อยเซน5ก็ยังดีนะ ไม่ตรงตามเงื่อนไขมันน่าจะมีต้องให้มี4ช่องหรือเปล่าไม่รู้นะไม่มั่นใจเดี๋ยว หรืออันหนึ่งนะครับมันไม่ต้องลุ้นแล้วอ่ะมันเกลือแล้วอ่ะนะครับพวกนี้เดี๋ยวไปทิ้งให้หมดอ่ะนะไม่ใช่หรอกแม่งขายไม่ได้ราคา มนทินเอาไว้ใช้เองอ่ะ คงต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ100กล่องไม่มีอะไรดีเลยนะครับไข่มังกรเดี๋ยวซื้อเอาแล้วกัน นะใครมีก็ขายแล้วกันเนาะ ไม่ต้องไปหวังอะไรลมๆแรงๆแล้วครับมันเป็นไปไม่ได้แล้วอะ เศร้าอ่ะ แล้วกูเก็บยาใครเข้ามาเนี่ยโอ้โหจนแต่ต้องมีให้ใครบริจาคยาโอ้โหเศร้าจัดนะครับนะทิ้งยาให้เก็บว่ามึงเกลือขนาดนี้เอายาไปแดกแล้วกันนะแก้ปวดหัวนั่นน่ะ นี่ไงโอ้โห เรียบร้อยเรียบร้อยคอนเทนต์เหี้ยอะไรเนี่ย โอเคนะครับก็ดีสุดก็คือมนทิน30วันคิดว่าน่าจะดีสุดละนะครับที่เหลือไม่มีราคาเลยละไอ้คุมนี้ก็น่าจะอยู่ตัวละ ไม่รู้อะ80มั้ง นะกล่องตก50นะขายคุมได้ตัวละ80กำไรต่อกล่อง30แต่อย่าลืมว่าผมเปิด100กล่องนะ ไม่ต้องไปหวังกำไรครับนะ เหมือนคุณมาละลายฟรีๆเลยวันนี้ หรือดวงผมนะน่าจะเป็นที่ดวงผมนะครับก็ลองดูเอากันแล้วกันนะครับว่าควรที่จะสุ่มดีไหมนะครับนะมันคุ้มค่าไหมนะครับอย่างน้อยเนี่ยถ้าเป็นไข่เขียวเนี่ยไอตัวละ 600-700 ก็ยังดีนะมันใจชื้นว่าอย่างน้อยกูทำได้แล้ว แต่นี่แม้แต่ไข่ไก่ไข่เป็ดนะครับก็ไม่มาไม่มีแม้แต่ไข่เลยเต็มที่เต่านะครับนะเต่า ไม่น่า work นะครับ โอเคไม่เป็นไรนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้ นะครับคอนเทนต์ละลายเงินกล่องเทพมังกรนะครับจำนวน100กล่อง ไม่มีอะไรเลย นะครับโอเคนะครับอย่าลืมนะครับก่อนจบคลิปนี้นะครับถ้าชื่นชอบอย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปหน้าในที่นี้ก็คงจะไม่มีอะไรที่มาสุ่มอีกแล้วนะครับสุ่มมา7ปีแม่งไม่ดีขึ้นเลยนะครับโอเคเดี๋ยวนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับสวัสดีครับ โคตรเกลือนะ100กล่องสวัสดีครับ
And then hook up. We were okay, we were alright, staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us. Like a